เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota Camry นะครับ รถสวยสภาพดีเลยทีเดียว ปี สองพันห้า อดีตรถผู้บริหารครับ ขายกันถูกๆเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับดีวิ่งฉิวช่วงล่างนิ่มนวล มีชุดแต่งรอบคันครับสเกิร์ตล่างรอบคัน ตัวสีเดิมบางครับ อาจจะมีซีดมีด้านมีตำหนิบ้างบางจุดครับสีเดิมๆตามอายุการใช้งาน ห้องเครื่องบางๆเลยคันหน้าเรียบเดิมบาง ไม่มีรอยชนหนัก สะอาดเดิม สีสันยังโอเคนะครับ ยังสวยตามรูปนี่ครับ รถขับใช้งานได้ปกติดี แอร์เย็น ช่วงล่างปกติ ภาษี หกเจ็ด เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของได้ ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สติกเกอร์ข้างประตูยังอยู่ครับ สติกเกอร์จากโรงงานเจ้าของดูแลอย่างดี สมบูรณ์ครบๆ พร้อมใช้ต่อได้เลย แผงประตูสวยงาม ไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะผ้าเดิมโรงงานครับ ไม่ขาดไม่โทรม สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ